สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ <coughs> ผมกลับมาจากภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่เดินทางไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปเดินรณรงค์ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตทั้งเขตหนึ่งและเขตสอง นะครับเนื่องจากว่า ในช่วงนี้นะครับ เราเองก็กำลังต่อสู้นะเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิต่างๆ และก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต นะครับ ที่ได้เลือกท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง นะครับมาเป็นสสในครั้งนั้นนะ และก็ท่านเป็นกรรมาธิการปปชสภาผู้แทนราษฎร และก็ให้การช่วยเหลือดูแลพวกเรานั่นคือน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ต ที่มอบให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ รวมทั้งภาคอีสานและก็ภาคตะวันตกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะกระแส การเดินสายแจกเงินนะโดยการรวบรวมนะเกี่ยวกับเรื่องของอาสำเนาบัตรประชาชน ที่บอกจะว่าจะมีการซื้อเสียงล่วงหน้าเนี่ยนะครับในพื้นที่ภูเก็ต นะครับ หลังจากที่เรากลับมาแล้วเนี่ยนะฮะยังมีกระแสแจ้งเรามาเรื่อยๆ นะครับ หลังจากที่ทีมงานของเราลงไปเนี่ยก็กระแสเงียบหายไปพัก หนึ่งนะฮะ ทีนี้ ณเวลานี้เนี่ยนะครับ ก็มี เรื่องของการ พยายามที่จะซื้อเสียงนี่แหละฮะของพรรคการเมือง บางกลุ่มนะฮะสองสามพรรค ทีนี้ภัยของการซื้อเสียงเนี่ยนะมันเป็นภัยทำลายชาติ ถ้าเขาซื้อประชาชนได้แน่นอนฮะ เขาเข้าไปโกงอีกไม่รู้เท่าไหร่ นะอย่างที่มันเป็นอยู่ ทั้งในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ใครก็ตามขายสิทธิ์ขายเสียง ใครที่ ร่วมกับทางนักการเมืองโกงเนี่ยนะฮะคือการ คอร์รัปชัน มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับตัวเอง และก็ประเทศชาติเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเอาอย่างนี้ฮะตามกระแสที่เขาบอกว่าเขาจะจ่ายให้ สองพัน บาท นะจ่ายให้ สองพัน บาท แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยถูกอมไปแล้ว หนึ่งพัน นะครับถึงประชาชนที่เขาจะเขาจะซื้อเนี่ย หนึ่งพัน บาท ทีนี้ผมคิดให้นะผมคิดให้ ผมคิดให้เต็มเลย สองพัน บาท ถ้าเอานะฮะ สองพัน บาทเนี่ยนะฮะมาหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ แล้วหารด้วยสี่ปี นะครับ หารด้วยสี่ปีก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วัน นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วันหย่อนนิดๆเพราะบางเดือนเนี่ยอาจจะไม่ครบสามสิบวันบางเดือนมียี่สิบแปดวันตีซะ พันกว่า พันกว่าวันนะครับ เมื่อเอา สองพัน บาทมาหารเนี่ยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่า มันเป็นการดูหมิ่นดูแคลนพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแรงเลย นะ โดยถัวเฉลี่ยเนี่ยนะค่าตัวของเรานี่นะครับพี่น้องครับ ค่าตัวของเรานี่ตกวันละเจ็ดสิบสามสตางค์เท่านั้นเองต่อวัน นะฮะถ้าเอาเจ็ดสิบสามสตางค์ไปคูณเต็มเลยเราคูณเต็มเลยนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วัน ก็เท่ากับเงิน สองพัน บาทเนี่ยนะมันก็จะได้แค่เจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อวัน ตรงนี้แหละครับที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ให้ระมัดระวังนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการที่พรรคการเมืองนักการเมืองพยายามที่จะ ออกมานะหว่านเงิน เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูเป็นเรื่องที่ ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ว่ามีค่าหัวค่าตัวแค่วันละเจ็ดสิบสามสตางค์เท่านั้น แต่เขาไปโกงเนี่ยนะฮะ เท่าไหร่สี่ปีเนี่ยนะฮะหลายร้อยล้าน มันกี่แสนเท่าฮะ กับการที่เขาซื้อเสียง นะครับ ทีนี้ทราบต่อมาว่านะฮะทราบต่อมาว่า หลังจากที่เรากลับมาแล้วเนี่ยนะฮะมีกระแสตามมา บอกว่าณเวลานี้บรรดาหัวคะแนนเนี่ยนะฮะกำลังต่อรองกับผู้สมัคร และผู้สมัครก็กำลังต่อรองกับพรรคการเมืองที่ตัวเองสังกัดอยู่ นะครับ ว่าเงินที่ให้มา สองพัน ซื้อเสียงเนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้ เนื่องจากว่ากระแสฝ่ายตรงข้ามมาแรงมาด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจึงขอเงินเพิ่มนะว่าขอเงินเพิ่ม อาจจะจ่ายให้หัวละ สามพัน บาทนะครับ หัวละ สามพัน บาท ทีนี้มันก็มามีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าผู้สมัครก็ถามกับหัวคะแนนว่าถ้าจ่ายเพิ่มเนี่ยนะ มันจะได้ฐานเสียงจริงหรือไม่ หัวคะแนนก็แบ่งรับแบ่งสู้บอกว่าก็ไม่แน่ใจ ว่าถ้าจ่ายจริงแล้วเนี่ยมันจะได้คะแนนเสียงหรือไม่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตเนี่ยนะฮะ เขาเป็นคนมีอุดมการณ์นะฮะคนภูเก็ตจริงๆนะ ที่ไม่ได้ปั่นกระแสคนในภูเก็ตด้วยกันแต่กระแสที่ปั่นเนี่ยเป็นคนจากที่อื่นมาอยู่ที่ภูเก็ต เหมือนกับคนที่มาจากสุราษฎร์นะแล้วก็มาอยู่ภูเก็ต คนหนึ่ง พยายามปั่นกระแสและกล่าวร้ายป้ายสี อย่างเนี้ยนะ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าถ้าพรรคให้เงินมาเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาท นะ แล้วมันจะได้เพิ่มหรือไม่ คะแนนเสียงหรือจะได้รับเลือกตั้งหรือไม่ นะก็ยังไม่แน่ใจ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าณเวลานี้เนี่ยกำลัง เกิดการ เขาเรียกอะไรต่อรองกันครับ ระหว่างพรรคการเมืองผู้สมัครและก็หัวคะแนน เนื่องจากเขาเริ่มเล็งเห็นแล้วนะครับว่าพี่น้องชาวภูเก็ตนั้นเนี่ย มีจิตใจที่ เข้มแข็ง มีจิตใจที่ซื่อสัตย์ นะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์ครับ ใครไปทำร้ายทำลายใครไปทำลายชื่อเสียงของคนภูเก็ตนั้นยากนะครับแล้วก็ลำบาก นะฮะคนใต้ มีอุดมการณ์อยู่แล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวภูเก็ตเนี่ยนะฮะ เขามีอุดมการณ์ มันก็เลยทำให้พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเริ่มหวั่นไหว นะฮะเพราะงั้นกระแสก็เริ่มไม่ดี พี่น้องครับผมอยากจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ถ้าพี่น้องชาวภูเก็ตทำได้อย่างนี้ นะอย่าทำแบบ ประชาชนบางภาคบางกลุ่มบางพวกที่บอกเงินไม่มากาไม่เป็นเนี่ยนะ นั่นคือความพินาศชิบหายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ในเมื่อมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็มีการเลือกตั้ง ครั้งใดก็ตาม ประชาชนก็จะอยู่อย่างเดิม และครั้งนี้หนักหนาสาหัสต่างคนต่างโชว์ นโยบายนะประชานิยม จะแจกเท่านั้นจะแจกเท่านี้จะแจกเท่านู้น นะครับแทนที่ เราจะแจกอาชีพ แจกการงานนะแจกความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนเช่นที่ทำกินเรื่องแหล่งน้ำเรื่องสิทธิเรื่องบัตรเรื่องใบเรื่องการทำมาค้าขายการหาตลาดการค้า อะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ หรือการค้าระหว่างประเทศภาคเหนือขายภาคใต้ภาคใต้ขายภาคเหนือภาคเหนือขายอีสานอีสานขาย ภาคใต้นะภาคอีสานขายภาคเหนือภาคเหนือขายอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ เราใช้เงินทุนหมุนเวียนในประเทศเราก่อน แต่คนเหล่านี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ นักการเมืองไม่ได้คิดอย่างนั้น นักการเมืองที่เร็วๆนะ นักการเมืองที่ดีๆเนี่ยเขาคิดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะความเลวของนักการเมืองในการซื้อเสียงเนี่ยก็เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะไปถอนทุนคืนไม่มีใครหรอกครับเปิดร้านขายข้าวแกงเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเขากินฟรี นะ ไม่มีครับ ในโลกนี้ไม่มีของฟรีครับ เงินที่เขาให้เรามาเนี่ยวันละเจ็ดสิบห้าสตางค์แต่เขาไปถอนทุนคืนเอาแค่เงินเดือนนะฮะ เงินเดือนก็เหยียบแสนละ เห็นไหม นะครับต่อเดือนเนี่ยถ้ามาหารเป็นวันเนี่ยนะฮะมันมาก มากกว่าของเราเนี่ยหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า ส่วนค่าแรงชาวบ้านยัง สามสี่ร้อยอยู่นะเต็มที่ไม่เกินห้าร้อยบาท ค่าแรงนะฮะ นะครับ แต่ นักการเมืองก็พยายามที่จะเอาเงินตรงเนี้ยมาฟาดหัว แต่ผมเชื่อว่า บางภาคบางจังหวัดเนี่ยนะฮะแม้แต่ภาคเหนือเองเนี่ยเอาพูดง่ายๆเลยนะครับซื้อได้ ซื้อได้ครับห้าร้อยยังซื้อมาแล้วสามร้อยยังซื้อนะครับ เพราะอะไรมันเริ่มเป็นธรรมเนียม แทนที่ คำพังเพยเขาบอกว่า นักการเมืองแจกแท็บเล็ต แต่พระราชาแจกเบ็ดเพื่อ ไปตกปลา เห็นไหม พระราชาแจกเบ็ดเพราะอะไรเพราะว่าเอาเบ็ดเนี่ยไปหาเหยื่อได้เหยื่อเสร็จแล้วก็ไปตกปลา นะตกปลามาก็ได้กินนั่นคือ เราได้รู้จักวิธีการทำมาหากินทำมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองและครอบครัว แต่นักการเมืองพยายามที่จะสร้างประชานิยม โดยการแจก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 ทำให้ประชาชน ขี้เกียจทำงาน และประชาชนที่ดีอย่างพี่น้องชาวภูเก็ตเนี่ยผมเชื่อครับ ว่าฟาดหัวไม่ได้ แต่ที่อื่นผมไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นกระแสการแจกเงินในภาคใต้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดภูเก็ตยังมาแรงฮะแต่ณเวลานี้เริ่มต่อรอง และการที่ผมได้ไปสัมผัสกับพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนั้นเนี่ยนะน่ารักน่าเคารพน่านับถือนะเขามีอุดมการณ์ครับ เขามีความเชื่อมั่น นะ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ใครก็ตามถ้าไม่เคยทำคุณงามความดีแล้วจะไปแจกเพื่อที่จะเอามาซึ่งคะแนนเสียงลำบากครับงานนี้ ขอเตือนเอาไว้นะครับว่าพี่น้องชาวภูเก็ตไม่เป็นอย่างที่พวกคุณคิดเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนพี่น้องชาวภูเก็ตโดยเด็ดขาดครับ